ทำไมมีความสุขจัง
เป็นไงดูแล้วมีความสุขไหมมีรอยยิ้มไหม
แล้วเพลงเข้าอ่ะ
เนาะ
ใช่
ถามสั้นๆเลย
คือ
คุณคิดว่าเขาโบกให้ไปซ้ายหรือไปขวา
ไม่รู้เลยทีเนี้ยจะกลับวงเวียนเหมือนเดิมด้วย
ดูแล้วแบบ
เพลินอ่ะ
ดูจนเพลินอ่ะไม่รู้ว่าพี่เขาโบกให้ไปทางไหนอ่ะ
ใช่ อืม
นะฮะคนไปแซวกันใหญ่เลยโอ้โหพี่ เอวพี่พลิ้วมากเอวหวานเหลือเกินเนาะแล้วก็เป็นคนที่สนุกกับการทำงานของแท้
ใช่
ดูสิดูสิ เห็นไหม โอ้เขาฟังเพลงอะไรอยู่อ่ะหรือเพลงอยู่ในจินตนาการ
หนูว่าจะได้ยินเสียงคือเขาเป่านกหวีดเป็นจังหวะอยู่
เหรอ
ปิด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 เอ๊ะปิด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 อาจจะเป่านกหวีดเป็นจังหวะอยู่
เอ็นดูนะแต่อย่างงี้ดีเวลาเราขับผ่านเราก็มีความสุข
เฮ้ย
เราก็ยิ้ม
มีกระโดด
ไปเรื่อยไปเรื่อย แล้วแต่จะนึกท่าได้
เอาจริงแดดร้อนๆด้วยช่วงเนี้ย
ฮะ ทำไม
ไม่ใช่ใช่ไหม อยู่กลางแดด
อะไรของคุณ
อยู่กลางแดดแล้วมีความสุขอ่ะลาลา
เออ